เวลาปลดล็อกรถ Yaris ATIV นะครับ ถ้าเราอยากให้ตัวรถเปิดแสงไฟต้อนรับเราแบบนี้ทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับผม ปกตินะครับตัวรถ Yaris ATIV เนี่ยค่าเดิมจากโรงงานเนี่ยเวลาเรากดปลดล็อกรถนะครับ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ครับ แต่ทีนี้เราจะมาเปิดค่านะครับ ระบบแสงไฟต้อนรับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยครับผม ตอนนี้ผมเข้ามานั่งอยู่ในรถนะครับ เราก็จะกดปุ่ม Push Start 2 ครั้งนะครับ โดยไม่เหยียบเบรกนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเปิดสวิตช์ on แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สวิตช์คำสั่งตัวนี้นะครับ เลื่อนนะฮะซ้ายขวาขึ้นลงเนี่ยเราเลื่อนซ้ายขวานะครับ มาที่ตำแหน่งรูปเฟืองครับ หลังจากนั้นใช้คำสั่งขึ้นลงนะครับ เลื่อนลงมาที่เมนูการตั้งค่ารถยนต์ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะกดปุ่ม Enter นะครับ เพื่อเลือกเมนูนะครับ กดครับ พอเราเข้าเมนูมาแล้วนะครับ เราใช้ลูกศรขึ้นลงนะครับ เลื่อนมาที่เมนูแสงไฟต้อนรับครับ แล้วเรากด Enter ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเลื่อนมาที่เมนูนี่ครับ ไฟหน้าส่องทางออกจากบ้านนะครับนี่ฮะใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ มาที่เมนูไฟหน้าส่องทางออกจากบ้านแล้วเรากด Enter ครับ ไฟเขียวติดขึ้นแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราทำการเปิดระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการเปิดระบบแสงไฟต้อนรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันครับอ่ะกดปลดล็อกรถนะครับปึ๊บนี่ครับผมไฟหน้าจะติดขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ย30 วินาทีนะครับ เพื่อให้เรามีเวลาเนี่ยเดินทางในที่มืดๆนะครับ เดินออกจากบ้านหรือเดินออกจากในที่มืด เพื่อเดินไปที่ตัวรถนะครับ แสงไฟตัวนี้จะช่วยส่องทางในการเดินไปหาที่ตัวรถนะครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของเราอาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคอะไรที่เราจะมองไม่เห็นในยามกลางค่ำกลางคืนนะครับ โดยรอบเนี่ยอาจจะไม่มีแสงไฟ เราก็อาศัยจากแสงไฟที่ด้านหน้าตัวรถเนี่ยแหละครับ เป็นตัวช่วยนำทางเราไปที่ตัวรถครับผม